ครับสวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ bettahub นะครับ EP นี้เรามาคัดปลากันครับ คัดปลา อะไรวะ multicolor multicolor ครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ ไม่ได้คัดนานเพราะว่าที่ไม่พอ วันนี้เราก็มาคัด ว่างเนาะมีขวดละก็เลยมาคัด เราไปดูกันว่าคัดแบบไหนอะไรยังไงกันดีกว่าฮะ แล้วก็มาดูด้วยว่า ข้อดีข้อเสีย ของการ คัด ปลาขึ้นเร็วกับ คือ เลี้ยงกดไซส์ ให้สีมาก่อนเอาสี กับเลี้ยงเอาไซส์แล้วให้สีมาที่หลังแบบไหนมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เดี๋ยว รับชมกันครับไปครับ มาครับ เรามาคัดปลากันดีกว่านี่ช้อน นี่นะฮะคอก multicolor นะครับ multicolor เป็นเลือดผ่านะฮะ ก็เปอร์เซ็นต์ลอกก็ดีฮะดู เขียวน้อย นี่ฮะ นี่ไซส์ประมาณ1 นิ้วแล้วนะเนี่ย อันนี้ทำให้ดูฮะ คือปกติเขาจะเลี้ยงประมาณนี้นะฮะไซส์1 นิ้วถึงเอาขึ้น นี่ฮะอันนี้คือเลี้ยงเอาสี ข้อดีของการเลี้ยงเอาสีมาถึงกับสาระเลยเนาะเนี่ย ข้อดีของการเลี้ยงเอาสีนะครับ คือ เราจะกดไซส์มันก็คือรอสีมันนะรอสีมันสัก 80% อย่างเงี้ยแล้วก็เราขึ้นไปขึ้นถังขุนขยายก็สีเต็มสวยเร็วเลย นะฮะ ข้อดีของการเลี้ยงเอาสีนะปลาตัวนี้ห้องนี้เกือบ4 เดือนแล้วนะเนี่ย3 เดือนครึ่ง เดี๋ยวก็ขึ้นไปเข้าถัง5 ลิตรเนาะ เข้าถัง5 ลิตรเป็นก็อีกสักครึ่งเดือน หรือ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เต็มที่3 อาทิตย์ เพื่อเอาไซส์มันนะเนี่ยฮะ อย่างนี้คือปลาจะสีเต็มเร็วเข้าเนื้อเร็ว ข้อดีของ การเลี้ยงเอาไซส์เอาสีนะก็คือเนี่ยฮะสีมันจะเต็มเร็ว คัดขึ้นช้านี่3 เดือนครึ่งเพิ่งคัด สีจะเต็มเร็วนี่เกือบเต็มแล้วนี่เห็นไหมฮะ ข้อดีนะ แต่ข้อเสียคือคีบเครื่องมันจะแหว่ง เนาะมันจะมีกัดกันแน่นอนฮะเพราะสีมันมากันแล้ว มันจะแหว่ง ข้อเสียแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งก็คือ เราจะไม่ได้ฟอร์ม คือพอถึงเวลา4 เดือนมันต้องขายแล้วสีเต็มเราจะไม่ได้เล่นไม่ได้ฟอร์มคือไม่ได้ระเบิดหางมัน ก็คือ มันจะยืนน้ำไม่สวยมันจะเป็นปลาคึก เพราะว่าพอถึง4 เดือนปุ๊บ4 เดือนหน่อยๆเราก็ต้องขายแล้วใช่ไหมฮะเพราะมันเดี๋ยวมัน5 เดือนไปปลามันจะดูอายุเยอะไป สีมันเต็มด้วยเราไม่ได้คือขุนแต่เราไม่ได้ฟอร์มไม่ได้เล่นกับมัน มันก็จะยืนน้ำไม่สวยอะไรเงี้ยถ่ายรูปยากอะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือการเอาสีถ่ายรูปยากด้วย ยืนน้ำไม่สวยไม่หล่อ แต่ถ้าเราคัดขึ้นเร็ว คัดขึ้นเร็วก็คือคัดตั้งแต่ไซส์ ไซส์ อย่างนี้นี่ เดี๋ยวนะโทษนะฟึบนะฮะ ไซส์อย่างนี้นะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ข้อ ตัวอย่างไซส์นี้นี่ ไซส์เล็กอย่างนี้นะนี่ยังไม่ถึง1 นิ้วเนี่ยเห็นไหม เราคัดไประเบิดไซส์ก่อนเลย ก็คือไปถึงไปใส่ถัง5 ลิตรเลย สีก็จะเต็มช้าเพราะว่าปลามันโตเร็วใช่ไหมครับ พอสีเต็มช้าปุ๊บ เราก็ต้องเลี้ยงรออยู่ดีฮะเลี้ยงรอ4 เดือนเหมือนกันอยู่ดีฮะรอให้สีมันเต็มถูกไหมฮะ พอเราเลี้ยงรอแต่ว่าข้อดีของมันคือพอเราขึ้นขุนปุ๊บเราได้ไซส์ใช่ไหม พอเราได้ไซส์ถัง5 ลิตรเนาะเราได้ไซส์ พอเราได้ไซส์ปุ๊บ เราสามารถ ช่วงเวลาที่ได้ไซส์สัก3 เดือนครึ่งเงี้ยได้ไซส์แล้ว ไซส์มันใหญ่แล้วทีนี้ช่วงเวลาที่เรารอสีถูกไหมฮะ รอสีมันเต็มก็คือ4 เดือน4 เดือนหน่อยๆอย่างเงี้ย เรามีเวลา เล่นกับมันก็คือฝึกมันยืนน้ำฝึกมันกลางอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเราจะมีเวลาตรงนี้ แต่สีจะไม่จะเต็มช้าแค่นั้นเอง สีจะเต็มช้าถ้าเรามั่นใจนะ เดี๋ยวนี้ไว้ทีหลังถ้าสีจะเต็มช้า เท่านั้นเองแค่นั้นแหละสีเต็มช้าแต่ว่า ทรงมันจะใหญ่หางมันจะเปิดทุกตัวถ้าเราเล่นกับมันพอหางเปิดจะเป็น C shape แล้วมันจะสวย นี่คือความแตกต่างนะครับ แล้วเครื่องมันก็จะคมกว่า ตามนี้นะฮะ เข้าใจไหมฮะเร็วไปไหมฮะ เร็วไปก็ทักมาถามได้ครับคือแล้วแต่สะดวกนะครับบางคนเขาก็จะเนี่ยเลี้ยงรอสีแบบนี้นี่เลี้ยงรอสีเต็มกดไซส์ไว้ก่อนบางคนนะ เลี้ยงรอสีเต็ม แต่ บางคนเขาก็จะเลี้ยงแบบ เอาไซส์ก่อนสีมาที่หลัง คนที่เลี้ยงเอาไซส์ก่อนเอาสีมาที่หลังก็คือ เราต้องมั่นใจด้วยนะครับนะ สายเลือดเราอะ ดีคือมั่นใจว่าสีมาแน่สีเต็มแน่นิ่งนั่นแหละฮะคือเลี้ยงเอาไซส์ แบบขึ้น F อย่างเงี้ยเลี้ยงเอาไซส์ได้เลย นี่จะเต็มแล้วเนี่ย ขึ้น F เนี่ยเลี้ยงเอาไซส์ได้เลยแต่ถ้า light breed ก็เอาไซส์ได้แต่ถ้าแบบผ่าเลือดน่ะ ต้องเลี้ยงเอาสีก่อนเพราะว่า สีมันจะมาช้าพวกผ่าเลือดอ่ะ ต้องเลี้ยงเอาสีก่อนนี่เทคนิคนะฮะผ่าเลือดเลี้ยงเอาสีก่อน ข้ามบ้านอ่ะข้ามสายเลือดเลี้ยงเอาสีก่อนคอกเดียวกัน ต่อ F เลี้ยงเอาไซส์สำหรับ เทคนิคผมนะ สำหรับผมนะ บางคนก็แล้วแต่สะดวกแต่ผมว่าผมทำวิธีเนี่ยเครื่องมันจะใหญ่สังเกตปลาผมได้ฮะ เครื่องใหญ่คมแทบทุกตัว เครื่องใหญ่แล้วก็ผมก็มั่นใจใส่เลือดผมด้วยว่า สีมันมาเต็มอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสถึงจะตัวใหญ่ยังไงสีก็มาเต็ม ไม่จำเป็นต้อง กดไซส์ฮะสีมายังไงมันก็มาฮะเราเป็นคนทำเองเรารู้ฮะเราเห็นตลอดเรารู้ว่าไอ้นี่มันสีมันมาแน่นอนยังไงมันก็มาฮะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าสีไม่มาเต็มหรือเปล่านะก็ต้องกดไซส์หน่อยเพราะรอสีมาเพราะว่าถ้าเลือดไม่ดีอ่ะสีมันมามันจะมาช้าพอมาช้าปุ๊บตัวใหญ่ไปสีมันก็ไม่เต็ม นี่คือ หลักๆประมาณนี้ฮะ นี่เต็มแน่นอนเพราะ EP นี้ก็ ในคอกนี้สีจะเต็มเกือบทั้งคอกแล้วเนี่ย ดูใกล้ๆไหมดูใกล้ๆไหม ซูมซูมซูม มาถึงก็ใส่สาระเลยโหดไปไหมไม่เกินอะไรก่อนเลยเนาะ ไม่เกินนำอะไรเลยเนาะ นี่แต่ว่า ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวสรุปให้ใหม่ฮะนี่ ข้อดี เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปสรุปท้ายคลิปดีกว่าข้อดีของ การเลี้ยงเอาสีกับเอาไซส์เนาะนี่ ครับเห็นไหมชัดไหม นี่ เต็ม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 คอกนี้ เต็มเปี้ย โอ้มีไม่ลอกด้วย เลือดดีแค่ไหนดูไม่ลอกหนึ่งตัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ลอกสองตัวเห็นสองตัวแล้ว ไม่ลอกอยู่สองตัวน่ะ ไม่โฟกัสนี่ ฮะ เป็น multi ครับเป็น multi นี่ฮะเป็น multi มีเลือด cop นะฮะคอกนี้เห็นไหม เกล็ดมันเลยออกเขียว metallic วิบวับหน่อย เป็นคอก F ขึ้น F นะฮะอันนี้คือไล่ให้มันเป็นเหลือง multicolor copper มีเลือด cop เห็นไหม multi จะจ่าย base yellow ใครทำ multi ไม่ต้องทำ yellow galaxy ครับ multi แจก yellow อยู่แล้ว ถ้า multi แท้นะ multi เทียมไม่แจก yellow นะฮะ multi แท้จะแจก yellow นะฮะ โอ้นี่จะสีจะเต็มแล้วเนี่ย แต่รุ่นแรกๆมันก็จะอย่างนี้นะฮะจะติดส้มเยอะ เป็นเรื่องปกติครับมันเป็นการผ่าเลือดเนาะ ผ่าเลือดมันก็จะย้อนเอาสีที่แข็งแรง ก่อนอันดับแรก นี่ตัวนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยว คัดกันไป ดูกันไป พอให้หายคิดถึงกันเนาะ นี่ฮะ โอเคได้ สวยแน่ๆคอกนี้ แต่จริงๆมันติถอยก่อนภาพมันเบลอ ภาพเบลอ ภาพมันเบลอเดี๋ยวเธอไม่ชัดเจน โอเค ไปมาจะหมดเลยนะ นี่เปอร์เซ็นต์สวยอยู่ประมาณสัก 70% ได้เลยเนี่ย นี่ขนาดผ่านะเนี่ย ขนาดผ่านะเนี่ย เดี๋ยวว่าเลือดบ้านนี้เขาดี สุดยอด นี่ เวลาเราทำ multi นะมันมีเลือด cop มันก็จะออก มันจะหลุดดำอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยดำ Black Star ก็หลุดนะ มันหลุดอยู่แล้ว จะหลุดน้อยฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝาก ช่องด้วยช่องสำรองด้วย ช่องเต้ปลากัดhub นะฮะช่องสำรอง ฝากช่องเอาไว้เป็นช่องสำหรับขาย ช่องนี้ก็สำหรับความรู้ไปกันเนาะ ไว้คุยกันสาระเนาะไว้ไลฟ์สดเอาไว้แบ่งปลาเกรดดีกว่าเนาะช่องนี้ นานๆที่อาจจะมีลงปลาทั่วไปเกรดทั่วไปบ้างนี่ แล้วก็อีกอันนึงครับฝากอย่างแรงครับเว็บไซต์ครับนี่เว็บไซต์ www.bettahub.net ครับเป็นเว็บไซต์ผมเองเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ฮะ ตอนนี้มี1แถม1ด้วย1แถม1ทุกตัวนะฮะตอนนี้ในเว็บไซต์มี1แถม1ทุกตัวนะฮะซื้อผู้1ตัวแถมเมีย1ตัวนะครับ นี่เข้าไป จับจองกันได้ฮะนี่เข้าไปลองชมดูกันได้ ในเว็บไซต์ก็คุณภาพครับ คัดปลาคุณภาพให้ แล้วเดี๋ยวจะลงพวกปลาเกตเลี้ยงเล่นด้วยในเว็บไซต์เดี๋ยวจะลงให้ฮะพวกบางคนแบบงบน้อยอ่ะตัว50อะไรเงี้ยเดี๋ยวลงให้ฮะ เผื่อคนอยากมือใหม่อยากเลี้ยงเนาะอะไรเงี้ย จัดการให้เดี๋ยวลงให้ตัวละ50 บาทอะไรเงี้ยฮะ เยอะนะเนี่ยอย่าลืมนะครับฝากเว็บไซต์ส่วนลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งไว้ หลังจบคลิปนะฮะจะมีลิงก์อยู่มุม ขวาบนก็คือลิงก์เว็บไซต์ มุมขวาล่างก็จะเป็น ติดตามช่อง แล้วก็มุมซ้ายล่างก็จะเป็นคลิปถัดไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ ท้ายคลิปนะครับเผื่อใครอยากเข้าไปเยี่ยมชมไปสมัครเป็นสมาชิก เดือนหน้าเดี๋ยวจะมีสำหรับสมาชิกมีโปรโมชั่นลดให้ด้วย ลดเปอร์เซ็นต์สมาชิกให้ ทีนี้เราก็มาสรุปกันครับ เอ้ยไม่สรุปไม่ได้ดิเดี๋ยวเราตัดกันไปตอนที่ผมคัดเสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่ขวดดูว่ามีกี่ตัวนะฮะว่าผมคัดมากี่ตัว ว่าสวยไหมเราตัดไปดูตอนที่คัดเสร็จแล้วแล้วกันครับแล้วก็ไปสรุปกันอีกทีหนึ่ง ไปครับ นี่ครับ คัดแล้ว นี่ สวยเลยฮะโอ้โหตัวนี้ สีเกือบเต็มทุกตัวครับจัดจ้าน เบสส้มนี่ ไซส์ใหญ่แล้ว 1.0 ละนี่คือคัดรอสี นี่ฮะนี่เขาเรียกคัดรอสี น่าจะประมาณผมคัดประมาณ30กว่าตัวเพราะว่ามี เมียเนี่ยแค่31อัน31ขวด ก็เลยคัดมาประมาณ30ตัว แต่อันนี้เกินนะเนี่ย พวกเกินเดี๋ยวดูตัวเมียกลับไปอยู่ที่เดิม นี่เรามาสรุปกันว่า มันแตกต่างข้อดีข้อเสียสรุปกันอีกครั้งนะฮะ ก็คือ ถ้าเลี้ยงรอสีเนี่ยเลี้ยงรอสีก็คือเลี้ยงรวมจนสีเกือบเต็ม 80% นะเนาะ ข้อเสียคือครีบเครื่องมันจะแหว่งมันชอบกัดกัน มันชอบกัดกัน อาจจะแหว่งเครื่องไม่คมข้อเสียนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้ฟอร์ม คือเราเอาขึ้นมาปุ๊บเราขึ้นมาไว้ขวดขุนเลยเนาะ ขวดขุนแบบเนี้ย5 ลิตรใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้ฟอร์มเราเอาไซส์เนาะเพื่อขยายไซส์มัน ไม่ได้ฟอร์มการฟอร์มก็คือ นี่เอากั้นไว้ การฟอร์มจะทำให้เครื่องมัน หางมันเปิดเครื่องใหญ่กระโดงเปิดทุกอย่างเปิดการฟอร์มคือการเล่นกับมันเปิดฟอร์มเปิดฟอร์มเปิดปิดเป็นเวลา มันจะไม่ได้ฟอร์มข้อเสียคือ เครื่องมันจะกางไม่สุด กางไม่สุดอาจบางตัวจะกางสุดแต่ส่วนใหญ่จะกางไม่สุด คือไม่ได้ฟอร์มจะแค่ขุน อันนี้คือเลี้ยงรอสีนะฮะ แต่ถ้าเลี้ยงไม่รอสี เลี้ยงเอาทรงเอาไซส์เลยก็คือคัดขึ้นมาแล้วก็มาใส่ขวดนี้ก่อนเลยคัดตั้งแต่ตัวเล็กเงี้ยเห็นไหม คัดตั้งแต่ตัวเล็กเลย นะฮะ ตัวเล็กๆเนี่ยให้ดู นี่คัดตั้งแต่ตัวเล็กเลย สีเสือไม่รอเนี่ยอย่างเงี้ย ไหนวะนี่ ชัดดีนะสีไม่รอคัดตัวเล็กเลย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเอาขึ้นมานี่ คือเอาไซส์ก่อน พอได้ไซส์ปุ๊บแล้วก็เอามาไว้ในนี้ เพื่อรอสี อันนี้คือรอสีระหว่างที่เรารอสีเราจะได้การฟอร์มด้วยการเล่นกับมันด้วยมันจะข้อดีก็คือ ทรงมันจะสวย ครีบเครื่องไม่แหว่งแล้วก็หางจะเปิดทุกตัว หางก็เป็น C shape อะสวย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใหญ่ ได้มาตรฐาน แต่ข้อเสียคือ สีอาจจะไม่เข้าเนื้อจะไม่เข้มมากแล้วก็ สีจะมาช้าหน่อยเพราะว่าตัวมันใหญ่เนาะนี่คือข้อเสีย อาจจะต้องเลี้ยงนานกว่าเดิมหน่อยจาก4 เดือนเป็น4 เดือนครึ่งอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ก็แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนถนัดว่าชอบแบบไหนก็สไตล์ไหนก็ใช้แบบนั้นไปไม่มีผิดไม่มีถูกฮะใช้ได้ทั้งสองแบบ ส่วนตัวผมก็คือผมชอบแบบที่เลี้ยงเอาไซส์ก่อนเพราะว่าผมมั่นใจในสายเลือดตัวเองว่า <coughs> โทษครับ ยังไงสีก็เต็มเราต้องมั่นใจสายเลือดด้วยนะถ้าเลี้ยงเอาไซส์เนี่ยถ้าเลือดไม่ดีสีมันไม่เต็มนะ มันต้องมั่นใจสีเอาสายเลือดตัวเองด้วย สำหรับ EP นี้ครับ ถ้าคิดว่าดูแล้วเป็นสาระถูกใจชอบก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากอย่าลืมนะครับ ช่องสำรอง เต bettahub แล้วก็ ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวตรงนี้เลยฮะนี่มองไปมุมบนฮะ เป็นลิงก์เว็บไซต์แวะไปเยี่ยมชมกันได้ครับ สำหรับ EP นี้ก็ กราบสวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ